ต่อจากเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาโรยออริกาโนกันนิดนึง อันนี้ของเหลือจากการที่สั่งมาทานนะครับ แต่สามารถซื้อมาได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบกัน มาดูว่าทานได้หรือไม่ได้ มาร่วมลุ้นไปด้วยกันครับ ลุ้นกันสักนิด แล้วเดี๋ยวดูว่าหน้าตามาจะเป็นอย่างไร
โอเค พร้อมเอาเข้าเตาอบ จ้า เตาอบบ้านเราก็เป็น อันย่อมเยานะ นิดหน่อยเบาๆ เปิดไฟที่ มั่วๆ คือเตาอบมันก็จะมีแบบว่า ไฟบนไฟล่าง ไฟบนอย่างเดียว ไฟล่างอย่างเดียว อันนี้เราก็คือปิดเนาะ เราก็ใช้ไฟบนไฟล่างเลย ตั้งมาที่ตอนแรกตั้งมาที่ 250 ก่อนเลย ไฟแรงสุด อันนี้ไปปรับใช้เอากันเองนะจ๊ะ เพราะว่าเตาอบแต่ละบ้านไม่รู้ว่าเหมือนกันหรือเปล่า โอเค เราก็ตั้งเอาไว้ที่ 10 นาทีก่อน นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกัน คืออันนี้ตั้งเวลาไว้ที่ 10 นาทีก่อน แต่ว่า 5 นาที หลังจาก 5 นาทีผ่านไปเนี่ย เราจะเข้ามาเช็คดูสภาพของมันว่า โอเค ด้านบนชีสละลายหรือยัง ด้านล่างขนมปังมันเริ่มกรอบหรือยัง ถ้าสมมุติว่าด้านล่างขนมปังเริ่มกรอบแล้ว เราก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็น คือถ้าขนมปังข้างล่างกรอบแล้ว แต่ข้างบนชีสยังไม่เยิ้ม เราก็เปลี่ยนมาเป็นไฟบนอย่างเดียว อะไรทำนองนี้นะจ๊ะ อีก 5 นาทีกลับมาดูกันจ้า โอเค เสร็จแล้วจ้ะ ขอโทษที คือตะกี้ทำอะไรเพลินไปหน่อย ก็เลยไม่ได้มาเช็ค 5 นาที เสร็จแล้ว พิซซ่า หน้าไส้กรอกชีสของเรา จ้ะ ก็ประมาณนี้เนาะง่ายๆสามารถทำได้จากที่บ้านแล้วก็ ประหยัดกว่าที่เราไปซื้อเขากินด้วย ที่สำคัญคือ เราอยากกินอะไรก็ใส่เข้าไปเยอะๆเราไม่ชอบกินอะไรก็ไม่ต้องไปใส่มันแค่นี้นะจ๊ะ โอเค เสร็จแล้ว หน้าตาประมาณนี้จ้า ออกมาแล้ว กินเลยเนาะ ไม่ต้องใช้ซอสมะเขือเทศเพราะมั่นใจในฝีมือตัวเองสุดๆ อร่อย เนื้อแน่นเต็มปากเต็มคำ ก็สรุปนะจ๊ะ พิซซ่า สามารถทำกินเองได้ที่บ้านง่ายๆ มีวัตถุดิบที่ สามารถซื้อสำเร็จได้ทุกอย่างเลยเนาะ เราก็เลยช่วงนี้ work from home เห็นว่า work from home กันเยอะอะไรอย่างนี้ก็เลย เอา มาทำอะไรเป็นเล็กๆน้อยๆ ให้ลองไปทำกันดูนะจ๊ะ โอเค สำหรับวันนี้ คงขอปิดคลิป แต่เพียงเท่านี้ขออนุญาตไปกินพิซซ่าอร่อย ขออนุญาตไปกินพิซซ่าก่อน ยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิป ถัดไปว่าเราจะพาไป ทำอะไรไปกินอะไร ไปเที่ยวที่ไหน ยังไงติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยจ้า